50โล่งๆอย่างนี้ โอ้โหโล่เต็มจอครับคุณผู้ชม190เสียดายเฮ้ยแมวมาอีกแล้วยังไง โอเคครับคุณผู้ชม3 scatter ครับคุณผู้ชมโอ้โหกดไปไม่ถึง10ที คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู3เกมแตกง่ายประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับคุณผู้ชมเกมแรกจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจากนี่เลยครับคุณผู้ชมโรม่านะครับมาทุน200ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมจัดไปที่ bet 30ไปเลยฮะคุณผู้ชมมาลุย ไม่ต้องพูดเยอะครับกดไปเลยครับเกมนี้มีทั้ง free spin มีทั้งโบนัสโอ้โห5ช่องไป150ครับคุณผู้ชม เฮ้ยนี่เพิ่งเข้ามาเองนะครับ โอ้โหองุ่นต่ออีก20เกมนี้ถ้าเราได้3หรือได้4 combo นะครับคุณผู้ชมเราจะได้เข้า free spin เลยนะ แล้วก็จะมีโบนัสที่ได้เข้าไปฟันสิงโตด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคต้องงี้ดิคุณผู้ชมมาครับกำไรมา80แล้วนะครับตอนนี้ยาวๆไปครับคุณผู้ชม สวยครับ โล่ช่อง3โอ้ยเกือบนะครับคุณผู้ชมถ้ามานี้บอกเลยว่าได้ถอนเลย โอเคองุ่นอีก5ช่องครับผม60โอ้โหโล่เต็มเลยข้างหลัง เสียดายนะครับหลุดแค่ช่องแรกช่องเดียวนะฮะไปกันต่อครับคุณผู้ชมตอนนี้กำไร110แล้วนะ มา โอเค30ครับผม มีต่อไหมยังไงโอ้โหไม่ได้ต่อนะครับถ้าเราได้4 combo นี้ได้4 free spin ฟรีๆเลยนะครับคุณผู้ชม5 combo 5 free spin 6 combo 10 free spin นะครับคุณผู้ชมมันจะคูณให้เราเลยถ้า7 combo ก็20 free spin นะฮะ มาดูกันนะครับเราจะได้เข้าไปไหมนะครับวันนี้มาดูกันครับผมโอ้โหองุ่นอีก5ช่องครับผม60แจกัน โอ้โหไม่มานะครับ combo เดียวจอดโอเคไม่เป็นไรครับยังกำไรอยู่นะฮะ เล่นง่ายนี่แต่ว่าต้องตรงรายจ่ายด้วยนะแต่ต้องมา3อันนะครับนี่คือโบนัสนะครับ แล้วก็จะมี Y โอ้โหบอกเลยว่ามีหลายอย่างฮะเกมนี้ Y ก็คู่ได้กับทุกอย่างเลยนะครับ50โล่งๆอย่างนี้ โอ้โหโล่เต็มจอครับคุณผู้ชม190โอ้โหแค่2นาทีนะครับคุณผู้ชม กำไร100โอ้โหกำไร 100% อ่ะ โอ้คุณผู้ชม440ไปต่ออีกสักหน่อยลองเบ็ด15ดูแล้วกันครับ มาแล้ว5 มงกุฎไหมโอ้โหไม่มาครับไปครับผม ให้ผมแนะนำนะครับกำไร 100% เราหยุดเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมบอกเลยนะฮะอย่าอยู่กับมันนานนะครับเราต้องหยุดให้เป็นนะฮะ เอากำไร 100% พอสูตรผมนะครับ บวกตลอดบอกเลยสูตรนี้บวกตลอดฮะโอเคเห็นไหมมันเริ่มไม่จ่ายนะครับไป9บาท9บาทได้มา12ฮะ มีต่อไหมครับจังหวะนี้โอ้ยผิดลายนะครับลายนี้มันไม่ได้นะครับไม่ตรงลายมันนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไปครับผม9บาท โอ้48บาท ว้าว โอ้โล ยังุ่น54ไปแล้วครับไม้นี้ โอ้โหคุณผู้ชม กด9บาทได้54บาท โอเคฮะ โอ้โห ออกเลยดีไหมฮะ พอเลยไหมครับคุณผู้ชมกำไร100 100 4 2 ทุย250 บาทนะครับ ออกเลยไหมครับคุณผู้ชมกำไร252 บาท ต่อสักหน่อยแล้วกันลองเบ็ด15 บาทดูฮะ โอเคยังได้อยู่ครับคุณผู้ชม องุ่นมาไหมจังหวะนี้ โอ้ไม่มาฮะ โอ้กดผิดนะครับ ไป โอเค องุ่นต้องมาแล้ว สวยครับคุณผู้ชมได้เจอกันต่อ3 combo ว่ะ เฮ้ยเราไม่หยุดอยู่แค่นี้จริงเหรอ มาว่ะคุณผู้ชม มาครับ3 combo combo 4มาไหมสวยครับคุณผู้ชม free game อ้าวอย่างนี้บอกเลยไม่ได้กำไรแค่200แน่นอนมาดู free game รอบนี้กันครับคุณผู้ชมออก free game รอบนี้ผมถอนแล้วจะได้ไปดูเกมต่อไปกันนะครับ คุณผู้ชม10 บาท จากการมาไหมสวยครับคุณผู้ชมจากการอีกโอ้โหองุ่นอีกแน่นๆครับ30มาครับตอนนี้กำไร300แล้วนะคุณผู้ชมเอาโล่ต่อครับผมถ้าเราได้ combo ถึง4 combo ใน free spin เราจะไม่ได้ต่อนะครับ ต้องข้างนอกเท่านั้นนี่เห็นไหม4 combo จะไม่ได้ free spin เพิ่มนะครับโอเคเลยอีก3ครั้งมาว่ะคุณผู้ชม กำไรเยอะมากครับรอบนี้โอ้โห5 บาท เจอกันโอ้โหมาช่องแรกนะครับไม่มาช่อง3ไปครับผมครั้งสุดท้าย ยังได้ครับผมโอเคลุ้นได้ทั้งองุ่นและแจกันเลยรอบนี้สวยครับคุณผู้ชมมาทั้งคู่ฮะ ได้ลุ้นโลต่อยังไงโอเค ออกไป110นะครับ free spin รอบนี้ มาว่ะคุณผู้ชมโอเคฮะผมเลิกเลยนะครับผมทุน200กำไรมา342 บาทนะครับคุณผู้ชมไปดูเกมต่อไปกันเลย โอเคมาครับคุณผู้ชมเกมที่ 2 ของเราวันนี้ครับหลังจากโรม่าเกมอันดับ 1 เกมนี้เป็นอันดับที่ 2 เลยนะครับซูพิมชัยนิดหรือแปะแมวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าได้เข้า free spin เกมนี้บ้านแตกแน่นอนนะคุณผู้ชมมันจะมีวายมาล็อกไว้ 2 แถวนะครับแถวที่ 2 กับแถวที่ 4มาดูกันก่อนครับโอเคมี scatter นะครับนี่ scatter แล้วก็มี free game นะครับคุณผู้ชม scatter ตัวนี้จะคู่กับอะไรก็ได้นะครับเป็นเหมือนวายแหละแล้วก็ถ้วยเงินแพงสุดมังกรรองลงมานะครับเรียงตามนี้เลยโอเคครับผมไม่พูดเยอะมีกี่ลายดูก่อน มีกี่ลายมี25ลายนะครับคุณผู้ชมไปลุยกันเลยฮะลองสัก bet 12.5 แล้วกันนะครับคุณผู้ชมไปครับผม โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชม10 บาทไม้นี้ ไปกันเรื่อยๆนะครับเกมนี้ไม่มี combo นะครับไม่เหมือนเกมโรม่านะครับแต่ว่า2ช่องก็ได้แล้วนะครับผม นี่ถังเงินตัวแพงตัวแพงถ้ามา3ช่องเอ้ยแมวมาไหม ยังไงโอ้โหแมวมา2ตัวนะครับ ตกใจหมดเลยเกือบได้เข้า free game แน่ โอ้โห เสียดายนะครับคุณผู้ชมเนี่ยวายเห็นไหมคู่กับอะไรก็ได้เลยนะครับ อาแปะอาแปะนี่อาแปะมาครับ65ครับคุณผู้ชมไม้นี้ขนาดถ้วยเงินแค่2อันนะครับเนี่ย ถ้า 3-4 ช่องจะขนาดไหนนะครับผม ไก่ทองนี้ก็แพงนะครับ ไปครับผมเรื่อยๆฮะ มาขอเข้า free game สักทีนึง รู้เรื่องเลยฮะบอกเลย ว่าเข้า free game ทีนึงรู้เรื่องครับคุณผู้ชม โอเค11 บาทฮะ พวกนี้มันไม่ค่อยแพงนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับเรารอตัวแพงๆมานะครับคุณผู้ชมนี่ตัวนี้ก็แพงโอ้เสียดายนะครับขาดช่องแรกอาแปะอุตส่าห์มาเชื่อมให้แล้วนะครับ โอ้ยถ้าเมื่อกี้มานี่ได้ถอนอ่ะผมบอกเลยว่าได้ถอนเลยนะครับเบ็ด 12.5 นะครับแปะแมวมาดูกันครับทุน200เหมือนเดิมนะครับเหมือนโรม่าเลยมาดูครับผมกำไรจะเท่าไหร่ คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลไปโอ้โหแมวมาตัวเดียวฮะเสียดายเฮ้ยแมวมาอีกแล้วยังไง โอเคครับคุณผู้ชม มาบอกเลยครับคุณผู้ชม มาแล้วครับคุณผู้ชม free game มาบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนฮะนี่มันจะเป็นวายให้เรา2ช่องล็อกไว้เลยมาดูกันครับ10 free spin จะแตกเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชม อ๋อตัวถูกตัวถูก เบาๆไปก่อนฮะไหลไปครับผม8 บาทไปครับเหลืออีก9ทีโอเคตัวแพงมาแล้วฮะ หัวมังกรครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่แค่2ช่องนะเนี่ย72 บาทโอ้โหถ้ามันไปต่อแถวหลังให้เราด้วยบอกเลยว่าก๊อตจัดนะครับ ไปครับผมยาวๆไป บอกเลยว่าเข้า free game รอบเดียวได้ถอนแน่นอนนะครับ59 ได้ถอนแน่นอนฮะอย่างนี้ ยาวๆไปครับผมตอนนี้ได้มา139แล้วนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าชิลนะครับ161แล้ว เหรียญเงิน5ช่องครับผมไปอีกยาวๆฮะอย่างนี้107 บาท ได้ถอนแล้วฮะอย่างนี้บอกเลยว่าได้ถอนครับคุณผู้ชมไก่ทองมาอีกครับผมโอ้โหบอกเลยว่าชิลๆเลยครับแบบนี้4หรือ4ครั้ง คัมภีร์มาโอเคสวยครับ บอกเลยว่าสวยจัดนะครับคุณผู้ชม187ไปแล้วฮะโอ้โหมา500แล้วยังไงก็ได้ถอนครับจังหวะนี้ โอ้โห free game มันโหดจริงครับผมบอกเลยฮะเกมนี้แปะแมวนะครับซูพิมพ์ชัยนิดนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่แนะนำในปี 2021 นี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห free game ละ100 spin ละ100 spin ละ100โอ้โหเสียดาย โอ้โหถ้ามังกรมาช่องแรกนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสุดกว่านี้นะฮะโอเคครับคุณผู้ชม723นะครับ โอ้โห บอกเลยฮะคุณผู้ชม800นะครับทุนแค่200กำไรมา600โอ้โหผมพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตไปถอนก่อน แล้วไปดูกันเกมต่อไปเลยครับคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชมถึงเกมที่3แล้วนะครับ Lucky God PVC 2นะครับคุณผู้ชมมาดูกันครับเกมนี้ bet 9 บาททุน200นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมแนะนำอันดับที่3ของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นี้นะครับคุณผู้ชมไปดูกันครับคุณผู้ชม5 บาทเกมนี้เทอร์โบไปเลยฮะ จัดไปครับผมโอ้โห2 scatter นะครับเกือบได้เข้า free spin 1 scat ไป ยาวๆไปเลยฮะอย่างนี้2 บาท1 scat อีกแล้วเกมนี้บิงโกหน้าหลังเลยนะครับคุณผู้ชมข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ดีนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็จะมีวายด้วยนะครับ3 scatter ครับคุณผู้ชมโอ้โหกดไปไม่ถึง10 ที มาครับคุณผู้ชมมาดู free game ของ Lucky God PVC 2 กันนะครับคุณผู้ชมมาฮะ10 ครั้งครับผมโอ้โหจัดไปครับผม โอ้โหวาย2ช่องแรกโอ้ไม่มีตัวแพงนะครับได้55โอเค โอ้โห ตัวแพงไม่มาเลย118ไปแล้วฮะผมว่าได้ถอนแน่นอนอย่างนี้ได้ถอนแน่นอนฮะ125ไปครับผม กอง300ไปแล้วฮะ โอ้โหเร็วมากครับเกมนี้บอกเลย400ไปแล้วครับคุณผู้ชม ยาวไป ยาวไปขอแพงๆ ขอแพงๆ โอ้ขอแพงๆขอแพงๆ ขอแพงๆนี่ขอแพงๆฮะคุณผู้ชม โอ้โห Mega win ครับผม574โอ้โหไม่ถึง2นาทีเลยมั้งเนี่ยเกมนี้คุณผู้ชมกำไรไป527นะครับคุณผู้ชมพอดีกว่าฮะคุณผู้ชมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมส่วนใครนะครับอยากทดลองเล่นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
Fucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Never gonna make it. There's no way.